สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรีวิวคันนี้เลยลูกค้า Isuzu X Series นะคะ คันนี้สีดำเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า สี่ ประตูให้ดูก่อน คันนี้ติดล้อแม็กใส่ล้อแม็กมาแบบนี้แล้วนะคะ แต่งมาครบจบเรียบร้อยเลยนะ อ่ะ ด้านในดีกว่า โทนดำนะคะ ตะเข็บแดงสวยมากลูกค้า เบาะหนังรอบคันนะจ๊ะ ข้างในสวยกริบนะคะ ไม่มีช้ำเลยลูกค้าให้ดู อ่ะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ หน้าจอเดิม ทัชสกรีนนะคะ ระบบแอร์ออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ เลขไมล์วิ่งมาที่ เก้าหมื่นสองพัน กิโล ไมล์แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ พวงมาลัยก็ใช้งานง่ายนะ มัลติฟังก์ชันนะคะ อ่า ส่วนข้างหลังห้องผู้โดยสารนะคะ มีแอร์แยกให้ด้วยนะ อันนี้ก็ขึ้นลงสะดวกนะ
นี่เลยค่ะด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลังเบาะไม่มีช้ำแอร์แยกด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็น X Series สีดำนะคะ มาพร้อมล้อแม็กแบบนี้ลูกค้าได้ไปพร้อมจบครบชุดแบบนี้เลย มาดูกันที่ด้านหลังกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้ ตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ช่วงล่างมาเดิมๆอุปกรณ์ครบค่ะยางอะไหล่ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเดินทางเข้ามาดูรถสามารถเดินทางมาได้เลย ร้านของเรารถบ้านสหยานยนต์นะคะ ติดถนนรัตนาธิเบศร์อยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษยังมีอยู่สำหรับคันนี้นะคะ เริ่มต้น สี่ ปีอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นเองค่ะ มากันถึงเครื่องยนต์กันดีกว่าสำหรับคันนี้ค่ะตัว X Series
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะลูกค้าให้ดูใกล้ๆเลยนะ เครื่องยนต์รับประกันไม่เกิดอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำไฟไหม้หรือว่าน้ำท่วมนะคะ จริงๆดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วนะลูกค้า คันนี้น็อตอยู่ครบทุกจุดนะคะ แต้มสีครบแผ่นเพจเดิมๆยังอยู่เลยนะ อ่า ราคาคันนี้ดีกว่าลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถสวยสภาพดีตรงปกแน่นอนนะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจากไฟแนนซ์ทางร้านมีบริการวิ่งเซ็นเอกสารที่หน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจหรือทักข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้เลย เดี๋ยวเราไปกันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ